สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูโยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูโยเนี่ยก็จะมาสอนในเรื่องอย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดีนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการกล่าวถึงนะคะเกี่ยวกับคำสอนนะคะที่เอาไว้เป็นคติเตือนใจนะคะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องนะคะคร่าวๆก็คือชาลีนะคะเขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมคะ ชื่อผมแกละเพื่อนรักของเขานั่นเองนะคะ วันหนึ่งนะคะชาลีเนี่ยเขาก็ได้เขียนจดหมายไปหาผมแกละนะคะ เขาก็ได้พูดคุยกับผมแกะผ่านจดหมายว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอผู้เขียนคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้เขียนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของหนังสือมากๆเลย แล้วก็นักเขียนท่านนี้นั้นได้รับฉายาว่าเป็นตู้วรรณกรรมเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่รอบรู้เรื่องวรรณกรรมทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศเป็นอย่างดีนะคะ ที่ซึ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ผู้เขียนท่านนี้ได้เปิดโอกาสให้คนที่สนใจอ่ะสามารถเขียนจดหมายถามเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวรรณกรรมต่างๆ ที่ต้องการจะรู้หรือว่าสนใจได้เลยนะคะ เขาก็เขียนไปหาผมแกะเนาะว่าเออเขาไปพบเจออะไรมาบ้าง แต่ทีเนี้ยเขาก็มีเรื่องที่อยากจะบอกผมแกะอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเนี้ยเขานะคะได้ทำชมรมคนรักวรรณคดีใช่ไหมคะ ทีเนี้ยในชมรมเนี้ยเขาก็มีกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟัง แต่เขาก็ยังคิดไม่ออกว่าเขาเนี่ยจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เขาจะทำเกี่ยวกับอะไรดีนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยในชมรมนะคะก็มีเด็กหญิงมิ่งขวัญนะคะ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่มีท่าทางสงบเสงี่ยมนะคะ แล้วก็มีความเรียบร้อยนะคะ มากกว่าคนอื่นๆ เวลาที่อยู่ในห้องเนี่ยมิ่งขวัญก็จะเป็นคนที่พูดน้อยมากๆเลย แต่ว่าถึงเวลาที่มิ่งขวัญจะต้องนำเสนองานเนี่ย มิ่งขวัญก็นำเสนอได้สุดยอดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มิ่งขวัญเนี่ยเขาก็มีเรื่องนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิง สองสาม คนนะคะ ที่อยู่บ้านเช่าใกล้ๆบ้านเธอนะคะ เป็นเรื่องที่เขาประสบพบเจอมาด้วยตัวเองนะคะ เขาก็พบว่า ผู้หญิง สองสาม คนนี้นะคะ เขามาอาศัยอยู่บ้านเช่าใกล้ๆเนี่ย โดยการที่เขาเนี่ยออกมาเรียนข้างนอกนะคะ เขาก็โตระดับหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าเขาก็มาใช้ชีวิตเหมือนอิสระนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามาเรียนหนังสือ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่เหลวไหลนะคะ แล้วก็ชอบเที่ยวกลางคืน แล้วก็ไปในสถานที่ต่างๆที่ไม่ควรไป แล้วก็ไปสถานที่ที่ เด็กยังไม่ควรที่จะไปนั่นเองนะคะ ซึ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือเวลาที่ทั้งสาม ซึ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยคบหากับเพื่อนผู้ชายแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะชวนเพื่อนผู้ชายเนี่ยมาค้างคืนนะคะที่ห้องด้วยนะคะ ก็ทำการมั่วสุมนะคะ มีอบายมุขนะคะ สุราเครื่องดื่มของมึนเมาต่างๆนะคะ แล้วก็มีการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกตำรวจนะคะ จับแล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักนั่นเองนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งมิ่งขวัญเนี่ยเขาเลือกที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เนี่ยให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นว่ามันเป็นมันมีข้อคิดแล้วก็คติเตือนใจนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับหนังสือที่เขาจะเอามาให้อ่านนั้นคือสุภาษิตสอนหญิงนะคะ ซึ่งสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสั่งสอนนะคะ หรือว่าการให้แง่คิดหรือข้อคิดดีๆ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงหรือว่ากับผู้ชายนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะที่มิ่งขวัญเนี่ยเขาพูดไว้ในสุภาษิตสอนหญิงนะคะว่าเขากล่าวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ผู้ใดเกิดเป็นสตรีอันมีศักดิ์บำรุงรักกายไว้ให้เป็นผล สงวนงามตามระบอบให้ชอบกล จึงจะพ้นภัยพานการนินทา อืม เขาบอกว่าเราเนี่ยนะคะเกิดมาเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นสตรีที่มีศักดิ์ศรีเนี่ยเราก็ต้องรู้จักบำรุงรักษาร่างกายและจิตใจไว้นะคะ ควรที่จะสงวนงามนะคะ ตามระบอบ ตามระบบ ตามระเบียบ ตามประเพณีนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ เราก็จะพ้นภัยจากการถูกนินทานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าเป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาด ก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่า แม้นแตกร้าวรานร่อยถอยราคา จะพลอยหาหอมหายจากกายนาง อืม เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นสาวเป็นแซ่เนี่ยที่หน้าตาสดสวยเนี่ยก็เปรียบเสมือนมณีอันมีค่านะคะ แต่ถ้าวันใดที่เราทำผิดระเบียบจารีตประเพณีไปเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนมณีที่แตกร้าวแล้วนั่นเองนะคะ ทำให้ราคาของมณีเนี่ยมันต่ำลงนะคะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะให้กลับมาหอมน่าชมดูสวยมีค่าเหมือนเดิมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะอ่าต่อมานะคะเขาบอกว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ในเรื่องนี้นะคะ สุภาษิตสอนหญิงในสำนวนนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยมีเงินมีทองเท่าไหร่เนี่ยก็ควรที่จะเก็บสะสมไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ถ้ามีน้อยเราก็ใช้น้อย ถ้ามีมากเราก็ควรที่จะรู้จักเก็บอดออมไว้นะคะ อย่าจ่ายให้มันเยอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะยากจนเอาในภายหลังนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณ ได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรป้อนข้าวเป็นเท่าไร หมายจะได้พึ่งพาธิดาดวง อันนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะนักเรียน เขาบอกว่าด้วยชนกเนี่ยชนกแปลว่าพ่อนะคะ ชนนีเนี่ยแปลว่าแม่นะคะ เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรามากนะคะ ได้เลี้ยงดูนะคะ จนจนเราเนี่ยเติบใหญ่ขึ้นมานะคะ ทั้งอุ้มอุทรนะ อุทรแปลว่าท้องนะคะ ทั้งอุ้มท้องแล้วก็ป้อนข้าวเนี่ยมาไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรแล้วนะคะ เขาก็หวังมาว่าเขาจะได้พึ่งพาเราในยามที่เขาแก่เฒ่าแล้วเราก็เติบโตมาเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ได้เองได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ อย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอน คิดถึงหน้าบิดาแลมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดี เมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ อย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดี เมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปารม ในบทนี้นะคะเขาบอกว่า เป็นผู้หญิงนะคะก็จงไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เขาบอกว่าจงที่จะรักนวลสงวนงามหรือว่าสงวนตัวของเราไว้นะคะ อย่าหลงไหลไปกับสิ่งยั่วยุอบายมุขต่างๆนะคะ จงจำคำที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูเนี่ยพร่ำสอนไว้นะคะ เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะคิดถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดีก็คือ อย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งที่จะทำอะไรไปในทางที่ไม่ดีเลยนะคะ เมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น หมายความว่าเมื่อเราโตเต็มที่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ แต่เราก็ไม่ควรที่จะไปเกินไปไกลเกินนะคะ หมายความว่าอย่าใช้ชีวิตสุดโต่งเกินไปนะคะ ควรที่จะอยู่ในกรอบระเบียบประเพณีนั่นเองค่ะ อย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดีก็คือเราอย่าเพิ่งทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ มันยังไม่ถึงเวลานั่นเองค่ะ เมื่อบุญมีคงมาจะปารมหมายความว่าเมื่อถึงเวลาแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็จะ เป็นของเรานั่นเองนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ สำนวนสุภาษิตสอนหญิงนะคะ ที่มิ่งขวัญเนี่ยเขานำมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ได้เรียนรู้กันนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำแบบฝึกทักษะภาษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามว่า ฉายาตู้วรรณกรรมเคลื่อนที่หมายถึงใคร นักเรียนจะขอความช่วยเหลือจากคนที่มีฉายานี้ได้ในเรื่องใดนะคะ ถามทั้งหมดกี่คำถามคะ อ่า สองคำถามนะคะ หนูก็ต้องตอบว่า ฉายาตู้วรรณกรรมเคลื่อนที่หมายถึงจุดจุดจุดนะคะ มาดูเลยค่ะ ในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ ฉายาตู้วรรณกรรมเคลื่อนที่นะคะ ก็หมายถึงผู้ที่รอบรู้เรื่องวรรณกรรมทั้งของไทยและต่างประเทศเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำท่อนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตอบไปว่าจะสามารถขอความช่วยเหลือจากคนที่มีฉายานี้ได้ในเรื่อง ในเมื่อเขามีความรู้ในเรื่องของวรรณกรรมใช่ไหมคะ เขาก็จะสามารถช่วยเราได้ในเรื่องวรรณกรรมต่างๆนะคะ ทั้งวรรณกรรมไทยและวรรณกรรมต่างประเทศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่สองนะคะ มีเรื่องราวใดเกิดขึ้นที่ทำให้มิ่งขวัญนำเรื่องสุภาษิตสอนหญิงมาอ่านให้เพื่อนฟังนั่นเองค่ะ จากที่คุณครูเล่าไปแล้วนะคะ ก็มีเหตุการณ์ว่ามีเรื่องน่าอายเกิดขึ้นนะคะ เด็กหญิง สองสาม คนที่เช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเธอเนี่ย ทำเรื่องที่ทำไมคะ ประพฤติทำไมคะ อ่า ทำเรื่องหรือว่ามีความประพฤติที่เหลวไหลนะคะ แล้วก็ชอบเที่ยวกลางคืนไปในสถานที่ต่างๆที่ไม่ควรนั่นเองนะคะ ก็เลยนำเรื่องนี้นะคะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อที่จะเป็นข้อคิดคติเตือนใจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสามก็ถามว่านักเรียนได้ข้อคิดจากเรื่องสุภาษิตสอนหญิงในเรื่องใดบ้างนะคะ หนูก็ต้องตอบก่อนว่าได้ข้อคิดจากเรื่องสุภาษิตสอนหญิงในเรื่อง อ่า ในเรื่องอะไรนักเรียนเขียนมาหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น เรื่องการประพฤติปฏิบัติตนนะคะ เรื่องการรักนวลสงวนตัวนะคะ นักเรียนก็คิดเพิ่มมานะคะ อาจจะใส่ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ในข้อที่สี่นะคะ ข้อคิดที่ได้รับจากสุภาษิตสอนหญิง มีเรื่องใดที่นักเรียนประพฤติตนเหมาะสมแล้ว และมีเรื่องใดที่จะต้องปรับปรุงตนเองต่อไปนะคะ อะไรบ้างคะที่นักเรียนประพฤติเหมาะสมแล้ว นักเรียนก็เขียนลงมา ยกตัวอย่างเช่น อ่า อ่า ช่วย งาน คุณพ่อ คุณแม่ อ่ะ เรื่องที่ต้องปรับปรุงอาจจะหมั่นขยัน อ่านหนังสือก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องดูตัวของเราเองนะคะ ว่าเรามีอะไรที่เหมาะสมแล้ว และมีอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับปรุงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าข้อที่เราปรับปรุงจะเป็นข้อที่ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่า เออ สิ่งนี้เราควรที่จะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมานะคะในข้อที่ห้านะคะ เขียนบทร้อยกรองที่นักเรียนประทับใจมากที่สุด และบอกเหตุผลว่าประทับใจเพราะอะไรนั่นเองค่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น คุณครูประทับเกี่ยวกับบทกลอนที่ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ประทับใจเพราะอ่าคุณครูก็ใส่ไปด้วยนะคะ สอนในเรื่องการใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะนักเรียนก็ชอบท่อนไหนบทไหนนะคะ นักเรียนก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เหตุผลด้วยนะคะว่าประทับใจเพราะอะไรนั่นเองค่ะ ค่ะในข้อที่หกนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าบอกความหมายและยกตัวอย่างประกอบสำนวนไทยชิงสุกก่อนห่ามนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ บทกลอนนะคะก็คือจงจงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ อย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอน คิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดีนะคะ ก็จะหมายถึงจงรักนวลสงวนตัวอย่าหลงไหลในสิ่งไม่ดี จะทำสิ่งใดควรคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้ก่อนเสมอนั่นเองค่ะ ซึ่งจะตรงกับสำนวนชิงสุกก่อนห่ามนั่นเองนะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะ มีสำนวนใดนะคะที่สอดคล้องกับชิงสุกก่อนห่ามนะคะ นักเรียนก็สามารถนำมาใส่ได้ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสุภาษิตสอนหญิงนะคะ ในเรื่องของอย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดีนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะคะ ไม่ว่านักเรียนชายหรือว่านักเรียนหญิงนะคะ จะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย